มาดูมาดูผลงานที่ตัดข้าวนะคะ ข้าวที่เราตัดนะ นี่ก็ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ผลงาน ข้าวจะขึ้นใหม่สวยกว่าเก่านะคะ ตัดตัดแล้วตัดนะคะ ตัด ข้าวที่ตัด ข้าวจะขึ้นเร็วกว่าหญ้านะ แล้วก็ตัด เสียอย่างเดียวค่ะไม่มีน้ำฝนไม่มาเลย แห้งมากนะคะแห้งเลย ถ้ามีน้ำนะโอ้ ข้าวสวยมากนะคะ พามาชมข้าวที่เราตัดนะคะว่ามันขึ้น ขึ้นสวยขนาดไหนแล้ว ตรงโน้นก็ใช่นะคะตรงนั้นก็ตัดนะตรงนั้นก็ตัดนะ แล้วก็ตัด ตรงนั้นก็ตัดนะ ตัดนะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศนานะคะเรามาชมบรรยากาศที่นา ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ